สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนในนี้ลือลั่นสนั่นเมืองค่ะ ล่างเน้นๆสองตัวหนึ่งเจ็ดห้าเก้าแปดเจ็ดค่ะ ต่อมาดวงเศรษฐีวิ่งล่างให้เด่นศูนย์สองตัวศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดค่ะ ต่อมาแอตตี๋น้อยค่ะ เข้ามาสามงวดแล้วค่ะ งวดนี้ให้เด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นหนึ่งสองตัวเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะ ต่อมาสองตัวบนไม่ต้องกลับค่ะ มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามค่ะ ต่อมาลุงแป้นค่ะสามตัวมีศูนย์เจ็ดแปดสองตัวแปดเจ็ดแปดสองสามเจ็ดห้าสองสามตัวท้ายหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดสี่สองค่ะ ต่อมาแอดพายตาเทพค่ะ เข้ามาสามงวดแล้วค่ะ งวดนี้ศูนย์หกหนึ่งแปดสามตัวเจ็ดหนึ่งแปดค่ะ ต่อมาพี่นกค่ะ วิ่งบนให้เด่นหกสองตัวบนหกหนึ่งหกแปดหกศูนย์หกสามสามตัวบนสี่หกหนึ่งสี่หกแปดห้าหกแปดศูนย์หกแปดศูนย์หกสามแปดหกหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดสมค่ะสองตัวบนมีหกสองแปดสามหกแปดเก้าสองเก้าสามเก้าแปดสามตัวมีสองหกแปดสองแปดสามสองเก้าแปดสามหกสองสามหกแปดสี่แปดสามสี่เก้าสองสี่เก้าสามสี่หกแปดสี่เก้าแปดเจ็ดหกสองเจ็ดหกแปดค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างแอดเก้ค่ะ ให้เด่นสองเด่นสามค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งล่างให้เด่นเจ็ดค่ะสองตัวมีศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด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 แปดเจ็ดเก้าค่ะ ต่อมาหวยไทยปลดหนี้ค่ะสามตัวมีหกห้าหนึ่งหกสองเก้าสองตัวหนึ่งหกห้าหนึ่งค่ะ ต่อมาสองตัวล่างสามอาจารย์จับคู่ค่ะ มีสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมาสองตัวล่างสองอาจารย์จับชนค่ะ มีสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดค่ะ ต่อมา เอฟ ซี ชาค่ะ ให้เด่นสามเด่นศูนย์สองตัวศูนย์สามสามหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสี่สามตัวหกศูนย์สามหกสามหนึ่งหกศูนย์สี่หกหนึ่งสี่ค่ะ ส่วนในนี้สองตัวมีแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ค่ะ ต่อมาสองตัวบนล่างแอดนักคำนวณเมืองอกแตกค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าสี่เจ็ดล่างค่ะ งวดนี้มีแปดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ